สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับนัตตี้และรายการ Crypto Insight ค่ะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับเหล่าคนดังในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันค่ะ และอย่างที่ทุกคนทราบเลยนะคะว่าทาง RS Group ค่ะ ที่เขาได้ประกาศเข้าสู่สนามสินทรัพย์ดิจิทัลเต็มตัว แถมยังได้มีการเปิดตัว Smart Marketing Platform แล้วก็เหรียญ POPCOIN Token ที่จะใช้งานอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ด้วย วันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ POPCOIN Token ให้มากขึ้น และนัตตี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะนัตตี้ยังอยู่กับพี่เอกค่ะ อัชวรานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลยุทธ์ จากบริษัท futurecompetere จำกัด หนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังของเหรียญ POPCOIN Token นี้ค่ะ วันนี้เราไปพูดคุยกับพี่เอกกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะนัตตี้ขออนุญาตเรียกพี่เอกว่าพี่เอกเลยนะคะ
ครับครับ
พี่เอกคะช่วงนี้นะคะพอเวลาเราไปไหนเราก็จะได้ยินแต่เหรียญว่า POPCOIN POPCOIN Token ในฐานะที่ futurecompetere เองค่ะ ก็เป็นหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นผู้ออกแบบ tokenomics ของเหรียญ POPCOIN Token ตัวนี้ด้วย อยากให้พี่เอกช่วยแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเหรียญ POPCOIN Token ตัวนี้นะคะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วตัวทาง futurecompetere มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับเหรียญตัวนี้คะ
ครับครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็คืออยากจะเล่านิดนึงว่าไอ้ตัวเหรียญ POPCOIN อะครับก็คือเป็นเหรียญที่ใช้ในแพลตฟอร์มเนี่ยแหละนะครับเป็นแพลตฟอร์ม Smart Marketing Platform ที่ทาง
ค่ะ
RS ก็ออกขึ้นมานะครับส่วน futurecompetere อะครับก็คือเราก็เป็นคนช่วย ทาง RS Group อะครับทั้งการออกแบบเหรียญนะครับ ดีลกับกลตนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะช่วยสร้างไอ้ตัว Smart Marketing Platform ตรงเนี้ยให้กับทาง RS Group ด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันคือสร้างระบบการ
ค่ะ
กระจายเหรียญการใช้เหรียญให้ RS Group ทั้งหมดครับ ทาง futurecompetere เนี่ยนะครับเราจะเน้นที่ Business ก่อนนะครับคือดูว่า Business ที่ทาง Partner เราในที่นี้เนี่ยก็คือ RS Group เนี่ยอยากจะทำอะไร นะครับพอเราดูBusiness Model ปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อโอเค มันมีใครที่มี Pain Point อยู่บ้างใน Business Model นี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในแต่ละ Business Model เนี่ยนะครับก็คือเป็น Ecosystem ที่จะมีคนที่มีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและส่วนร่วมหลากหลายคน นะครับเราก็จะหาวิธีว่าโอเคผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือส่วนร่วมตรงเนี้ยเขาเข้ามาทำอะไรในระบบนี้นะครับแล้วนะครับเราค่อยเอาเหรียญเข้ามาดูว่าเราจะทำยังไงให้
ค่ะ
สามารถกระจายผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุกๆคนได้อย่างโอเค
อืม
ถ้าเราคิดง่ายๆเลยนะครับโมเดลมันคล้ายๆกับการจัดคอนเสิร์ตนะครับถ้าเราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ
อืม
คนที่จัดคอนเสิร์ตถามว่าเขามีวิธีการหารายได้ยังไงบ้างนะครับเขาจะมี2ทาง
อืม ค่ะ
ทางแรกก็คือเขาขายตั๋ว นะครับทางที่2เนี่ยนะครับก็คือเขาก็ต้องขายสปอนเซอร์
ค่ะ อืม
นะครับพอขายสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
นะครับ แบรนด์ก็ซื้อสปอนเซอร์ไปเขาก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเขาจ่ายค่าสปอนเซอร์ไปเนี่ยเขาได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไอตัวโมเดลตรงนี้มันมีปัญหาในส่วนของสปอนเซอร์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสปอนเซอร์เวลาที่จ่ายค่าสปอนเซอร์ไปปุ๊บเนี่ย ไม่สามารถวัดผลอะไรได้เลยว่าเฮ้ยฉันจ่ายไปกี่ล้านกี่ล้านเนี่ยเพื่อคอนเสิร์ตเนี่ยแต่ฉันได้อะไร
ได้อะไร
นะครับแล้วก็ในโลกยุคปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ทั้ง Facebook YouTube หรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันสามารถวัดผลได้หมดนะครับว่าฉันยิง
อืม
ad ไปยิง ad ไป conversion เท่าไหร่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาของสปอนเซอร์มาก
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยพอเราเห็น pain point ของสปอนเซอร์เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันมีวิธีการยังไง ที่เราสามารถใช้เหรียญนะครับมาช่วยแก้ pain ตัวสปอนเซอร์ได้ เขาสามารถแจกด้วย Marketing Campaign ต่างๆที่เขาต้องการทำได้ กับ User Base นะครับทีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวิธีใหม่ของสปอนเซอร์เลยว่าเฮ้ยโอเคฉันได้เหรียญมาฉันทำแคมเปญได้ซึ่งแคมเปญของสปอนเซอร์เนี่ยเขาสามารถเลือกได้ตาม
อืม
Marketing Funnel ที่เขาต้องการ
อืม
นะครับบางทีนะครับแบรนด์ก็อาจจะอยากได้ในส่วนของ awareness นะครับคืออยากให้คนรับรู้รู้จักแบรนด์
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นในที่นี้นะครับก็คือสามารถที่จะทำในรูปแบบที่ว่าดูวิดีโอให้จบค่อยไปเก็บเหรียญเขาก็ทำแคมเปญแบบนี้ได้ก็จะได้
อา
awareness นะครับหรือเขาอยากจะทำแคมเปญที่เป็น consideration นะครับคือให้คนมารู้จักแล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อของเขาดีไหม
อืม
นะครับเขาอาจจะมีโปรแกรมทำ questionnaire หรือให้สมัครสมาชิก นะครับคนก็เข้ามาให้ข้อมูลพอให้ข้อมูลเสร็จปุ๊บก็สแกนเอาเหรียญได้ นะครับหรือนะครับถ้าเป็น
อืมค่ะ
hardcore สุดเขาอยากได้โปรแกรม conversion นะครับก็คือหมายถึงว่า ลูกค้าซื้อแจกเหรียญอย่างเงี้ยก็อาจจะมีว่าโอเคถ้าซื้อเท่านี้ให้เหรียญเท่าไหร่
ค่ะ อื
อย่างเงี้ยก็ทำได้แปลว่าอะไรก็แปลว่าจากเดิมที่สปอนเซอร์เนี่ยนะครับจ่ายค่าสปอนไปวัดอะไรไม่ได้เลย
ม อืม
ตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะครับด้วย Smart Marketing Platform เนี่ย เขาจ่ายเงินเขาเลือกได้เลยว่าเขาจะทำแคมเปญรูปแบบไหน ใน funnel อะไร
อืม อืมค่ะ
และวัดผลได้นะครับเพราะว่าพอเอาไปแจกมันวัดได้เลยว่ามีคนเข้ามากี่คนมาเอากี่คนใครมาเอายังไงบ้างอะไรเงี้ยเห็นได้หมดเลย
อืมค่ะ
นะครับเท่ากับว่าตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่าทางสปอนเซอร์เนี่ย happy ถ้าเหรียญเอาได้มาปุ๊บมันไม่จูงใจพอใช่ไหมฮะมันก็ไม่รู้ว่าอ้าว การแจกครั้งนี้
เอามาทำไม
จะเอามาทำไมฉันจะเอามาทำไมหรือฉันจะมา participate โปรแกรมทำไมนะครับหลังจากฉันได้เหรียญฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของการที่
อืม
มีของให้ใช้สำหรับคนที่มีเหรียญ
ค่ะ
นะครับตัวนี้มันถึงเป็น utility token พร้อมใช้
อืม
คือที่เรามีแคมเปญเราก็จะแจกให้วันที่ 11 เดือน 1นะครับพอได้เหรียญมาปุ๊บก็ใช้ได้ทันที นะครับซึ่งแพลตฟอร์มที่เราให้ใช้เนี่ยใน
อืม
popcoin Application ที่สามารถเอาเหรียญมาใช้งานได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีสินค้าบริการหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งจาก 4thapple นะครับที่เป็นคนออกเหรียญบริษัทลูกของ
อืม
rs
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทั้งของ rs Group ที่ก็จะมี Product and Service มาวางไว้
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีContent Provider เจ้าอื่นๆอีกนะครับเขาก็สามารถมาวางได้เหมือนกัน
อื
นะครับเท่ากับว่าคนที่ได้เหรียญมาเขาก็จะมีทางเลือกหลากหลายที่เอามาใช้นะครับผมยกตัวอย่างเหรียญที่
ม
ของที่มี redeem ในแพลตฟอร์มนะฮะมันก็จะมีตั้งแต่ Physical Product
ค่ะ
นะครับ Digital Product หรือตัวสุดท้ายที่มันค่อนข้างเด่นเลยเนี่ยนะครับก็คือตัว
อืม
Collectible Card Set นะครับโดยเซตแรกที่เราออกเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเซต
อืม
Food Truck Battle Season 2 นะครับที่มีศิลปินเกาหลีและศิลปินไทยเนี่ยมาร่วมกัน
ค่ะ อืม
ในอีเวนต์กลุ่มแรกที่เราต้องตอบสนองคือกลุ่มคนที่ได้เหรียญมาแล้วจะใช้
อืม
เราต้องมีอะไรให้เขาใช้
ค่ะ
กลุ่มที่2เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เฮ้ยเหรียญเนี่ยมันดูน่าลงทุนในตัว POPCOIN เองเนี่ยนะครับเราก็จะมีฟีเจอร์สำหรับคนที่จะเป็น holder หรือคนที่อยากถือเหรียญนะครับ
อืม
คือฟีเจอร์พิเศษของเราเนี่ยนะครับก็คือจะมีฟีเจอร์ของการ staking นะครับคือเอาเหรียญมา
ค่ะ
stake ไว้นะครับพอเอาเหรียญมา
ค่ะ
stake ไว้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือมันจะมี reward ที่ให้กับคนที่มา stake
อืม
นะครับทีนี้ถามว่า reward มาจากไหนนะครับ reward มันก็จะมาจาก
ค่ะ
ตัวที่เรามีให้ redeem นั่นแหละ นะครับ
อืม
คือแพลตฟอร์มที่ให้ redeem นะครับก็คือพอมีคนมาซื้อของใน POPCOIN Application โดยใช้ POPCOIN เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่ามีคนซื้อ100ล้านเหรียญมีคนใช้จ่าย100ล้านเหรียญ 5% ของตรงนั้นนะ
อืม
ครับคือ5ล้านเหรียญมันจะเป็น usage fee
ค่ะ
นะครับซึ่ง 5% ตรงนี้มันจะเอามาเป็น reward pool ให้กับคนที่มา stake
อ๋อ
นะครับสมมติว่าณตอนนั้นเนี่ยมีคนมา stake ทั้งหมดสมมตินะฮะ50ล้านเหรียญ
ค่ะ
ใช่ป่ะครับแล้วมันมี5ล้านเหรียญมาให้คนที่ stake แปลว่าอะไรก็แปลว่าเขาได้ผลตอบแทนประมาณ 10% จาก
ค่ะ อา
POPCOIN
แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาเหรียญ POPCOIN ตรงนี้ไป stake ก็เหมือนได้อารมณ์เหมือนเป็นกึ่งๆผลตอบแทนอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผลตอบแทนจากการที่แพลตฟอร์ม Redemption หรือแพลตฟอร์มใน POPCOIN App เนี่ยนะครับมันมีคนมาใช้ที่สำคัญที่สุดส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับคือเหรียญตัวนี้นะครับเราก็มี
Redemption นะ ค่ะ
plan ที่จะ list ใน bitkub ช่วงต้นปี
อา
นะครับคือพอมัน list เนี่ยแหละครับก็คือมันจะเป็นส่วนที่ทำให้คนที่มีเหรียญแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
อืม
คือของที่ใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ใช้นะครับหรือของที่หรือจะลงทุนก็มองว่าเฮ้ยฉันอาจจะไม่ได้ลงทุนเขาก็สามารถที่เอาเหรียญเนี่ยไปขายได้
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เท่ากับอะไรอันนี้มันเท่ากับว่าคนที่ได้เหรียญมาแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับสามารถได้รายได้จากเหรียญอันนี้
อืม
แปลว่าถ้าเขาไปทำแคมเปญ กับสปอนเซอร์ต่างๆนะครับไปเข้าร่วมแคมเปญต่างๆเขาได้เงินมาด้วยเพราะเขาเอาเหรียญไปขายได้
ค่ะ อืม อืม
นะครับอันนี้คือความสำคัญเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอยู่ในโลกที่เราโดนยัดเยียดโฆษณา
อืม
ผมยกตัวอย่างเราดูทีวีอะครับพอเราดูทีวีปุ๊บอยู่ดีๆก็มีโฆษณาแหละเราอาจจะไม่อยากดู
อืม กดปิดเลย
ใช่ บางทีก็คือเราขับรถออกไปข้างนอกมันก็มีป้ายโฆษณา
อืม
เราก็อาจจะไม่อยากดูแต่เราโดนบังคับให้ดูหรือเราถ่าย
อืม
Facebook นะครับมันก็มีแอดขึ้นมา
โฆษณาขึ้นมาอีก
ซึ่งเราอาจจะไม่อยากดู
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นโปรแกรมที่คนสามารถที่จะมาทำแคมเปญก็คือมาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยดูเสร็จปุ๊บเก็บเหรียญได้ เก็บเหรียญมาไม่ได้ใช้นะครับเอาไปขายในตลาดรองได้
อืม
ก็คือสร้างรายได้
อื
นะครับเขาก็ได้รายได้จากการที่เขามา
ม
participate campaign จากเดิมไม่เคยได้เลย นะครับ
อืม
ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าไอ้ตัวการใช้ของเหรียญเนี่ยนะครับมันมี
ค่ะ
ความครบวงจรของมันคือคนที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้กะลงทุนเอามาขายได้เงิน คนที่ได้เหรียญมาและอยากจะใช้ถูกป่ะครับใน POPCOIN Application
อืม
ก็สามารถที่จะไปทำแคมเปญและมาซื้อในตลาดรองเพิ่มนะครับ
อืม
เพื่อที่จะเอาไปใช้ได้นะครับแล้วพอใช้เสร็จนะครับแพลตฟอร์มเนี้ย ก็มีส่วนแบ่ง usage fee ขึ้นมา
ค่ะ
วางที่ reward pool คนที่อยากจะลงทุนเขาก็เอาซื้อเหรียญในตลาดแล้วมา stake ได้ก็ได้ผลตอบแทน
สเต็ก
นะครับจะเห็นเลยว่าวงจรตรงนี้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า fundamental driven ของราคาเหรียญสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเรารู้ว่า key ของมันอยู่ที่ไหนแล้วก็ RS Group อ่ะก็รู้ว่า
อืม
key ของมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าคนที่ออกแบบคือทาง futurecompetere เนี่ยก็เล่าให้ฟังเลยว่าเฮ้ย key ของทั้งหมดนะมันอยู่ที่ POPCOIN Application ส่วนของการ redeem
อืมค่ะ
นะครับถ้ามีของให้ redeem เยอะนะครับมันก็จะทำให้มูลค่าเหรียญเนี่ยมันวิ่งขึ้น
เพิ่มขึ้นเรื่อย
นะครับซึ่งตอนนี้ ทาง RS ทั้งกลุ่มแล้วก็ 4thapple ก็คือเตรียมของที่จะ redeem ทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแหละที่จะทำให้ตัวนี้มันติดเครื่อง
ๆอืม พอฟังพี่เอกเล่าให้ฟังค่ะ Ecosystem ของตัวเหรียญเนี่ยมันน่าสนใจมากเลย เพราะว่ามันก็จะมีทั้ง Fundamental Driven ที่จะคอยผลักดันราคาของเหรียญด้วย ซึ่งเหรียญตรงนี้เองนะคะไม่เพียงแค่ตอบโจทย์สำหรับคนในวงการการตลาดเท่านั้น แต่ว่ามันยังตอบโจทย์ในมุมมองของนักลงทุนด้วย ต้องขอถามอีกคำถามหนึ่งเลยค่ะพี่เอก ถ้าเกิดสมมุติว่านัตตี้หรือว่าทีมงานหรือใครก็ตามที่อยากได้เหรียญเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีโปรแกรมที่เรียกว่า User Airdrop Campaign นะครับก็คือทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะมาสมัคร POPCOIN Application นะครับเปิด User ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปชวนเพื่อนต่อ
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็คือจะได้100เหรียญ นะครับเสร็จแล้ว คนที่เราไป refer ต่อนะครับให้มาสมัครต่อเราเนี่ยนะครับก็คือจะได้หัวละ25เหรียญนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราสมัคร1คนเราแนะนำคนได้4คนเราก็จะได้200เหรียญแต่ว่า 200เหรียญเนี่ยมันจะได้ตอนวันที่11เดือน1
อ่า
มีหลายๆคนแหละที่เขาก็อยากจะทำเหรียญ
ค่ะ
นะครับทีนี้สิ่งสำคัญก็คือ ทุกคนก็จะบอกเฮ้ยมันจะมีไอตัวอะไรนะ do your own research
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือไอที่เขาพูดกันในวงการคริปโตเนี่ยนะครับก็คือต้องมานั่งดูแหละว่า
ค่ะ
white paper เป็นยังไงมันจะทำอะไร road map เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยในส่วนของ white paper ของ popcoin เนี่ยนะครับเราก็จะดูได้ในตัว popcoin application นะครับเข้าไปปุ๊บก็คือสามารถดาวน์โหลด white paper มาดูได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยผมก็
อืม
cover ไปให้แล้วแหละ นะครับเพราะความสำคัญจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็คือถ้ามองในฝั่งของ
อืม
futurecompetere ครับ
ค่ะ
คือเราก็มี vision ของเราเหมือนกันที่เราอยากจะทำนะครับความแตกต่างระหว่างเรากับคนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็คือว่า
อืม
เราอยากจะทำให้ไอ้พวก Digital Asset เนี่ยนะครับมัน go to the mass นะครับมันไม่ใช่แค่
อืม
go แค่ early adopter innovator แค่กลุ่มนั้นและยังไม่ถึง mass นะครับการที่เราเนี่ยนะครับออกมาเป็น venture partner ที่หา partner ที่มีธุรกิจที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะขยายธุรกิจต่อ
ค่ะ
นะครับโดยใช้ Digital Asset และ Business Model ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เราอะอยากจะทำมากเป็น vision ที่เราอยากจะทำเพราะเรามองว่าไอ้ตัว Digital Asset เนี่ยนะครับมันต้องมี mass adoption ให้ได้ครับขอฝากไว้เท่านี้ละกัน
อืม อืมได้เลยค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้ฟังพี่เอกนะคะคุณเอกอัชวรานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลยุทธ์จากบริษัท futurecompetere จำกัดนะคะซึ่งทาง futurecompetere เองก็เป็นหนึ่งในผู้ออกแบบตัว popcoin Token ตัวนี้ซึ่งก็จะรวมไปถึง Ecosystem ของเหรียญด้วยอย่างที่พี่เอกกล่าวก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะการที่เหรียญใดเหรียญหนึ่งมันจะมีมูลค่าได้สิ่งที่สำคัญมากๆมันก็คือตัว tokenomics นั่นเองค่ะถ้าอย่างไรท่านผู้ชมทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะว่าเหรียญ popcoin Token จะเป็นอย่างไรบ้างและสำหรับใครที่ยังไม่มีเหรียญ popcoin Token นะคะสามารถลงทะเบียนรับเหรียญได้ฟรีจำนวน100เหรียญพร้อมกับแชร์ referral code นะคะได้เพิ่มอีก25เหรียญด้วยตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยค่ะและท่านใดที่มีคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับตัวเหรียญหรือว่าตัว tokenomics ค่ะสามารถเข้ามาแชร์ไอเดียกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยถ้าอย่างไรนัตตี้และพี่เอกขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ